มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะคะกับดีลของธุรกิจการขาย BigC นะคะให้กับทางด้านของ ที ซี ซี ของเสี่ยเจริญนะคะล่าสุดนั้นทางด้านของ BigC นะคะก็เตรียมออกแคมเปญใหม่นะคะเพื่อเป็นการดึงลูกค้าโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นครอบครัวให้เข้ามาช็อปใน BigC มากยิ่งขึ้นนั่นคือการลดราคาสินค้า หนึ่งพัน รายการแบบถาวรเลยค่ะ นายอัศวินเตชะเจริญวิกุลนะคะซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัท BigC Supercenter ในเครือของ ที ซี ซี Group เปิดเผยค่ะว่าหลังจากที่บริษัท ที ซี ซี Group นั้นเข้าไปเป็นเจ้าของกิจการของห้าง BigC Supercenter นะคะในต้นปีที่ผ่านมานี่เองบริษัทยังคงเดินหน้าขยายธุรกิจห้าง BigC อย่างต่อเนื่องซึ่งแนวทางการดำเนินธุรกิจนับจากนี้จะตอกย้ำการเป็นผู้นำด้านราคาด้วยการจัดแคมเปญราคาถูกหลายรูปแบบเพื่อให้ลูกค้าทั่วประเทศสิ่งแรกที่เริ่มทำนะคะคือการจัดแคมเปญแบบถาวรเพื่อเป็นห้างค้าปลีกที่ถูกที่สุดถูกถาวรเพื่อคุณแม่และครอบครัวนี่คือสโลแกนของเขาด้วยการลดราคาสินค้ากลุ่มข้าวสารนมผงสำหรับเด็กและผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะกว่า หนึ่งพัน รายการแบบถาวรและเตรียมนำเสนอโปรโมชั่นให้กับลูกค้าในทุกช่วงเทศกาลสำคัญรวมไปถึงคูปองลดราคาสินค้าและคูปองเงินสดรายสัปดาห์สำหรับกลุ่มสินค้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นสุขภาพความงามชุดชั้นในสตรีหรืออาหารสดเป็นต้นค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะทางด้านของ ที ซี ซี Group เนี่ยเพิ่งจะซื้อ BigC ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมาหลังจากทางด้านเซ็นทรัลกรุ๊ปเองนะคะก่อตั้งมาเมื่อกว่า ยี่สิบ ปีก่อนและขายให้กับทางด้านของคาสิโนกรุ๊ปของฝรั่งเศสไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จากเหตุการณ์วิกฤตต้มยำกุ้งค่ะ